โอเค ไปก็ไม่บอก เอาเมื่อกี้ตอนนี้เป็นบอส Spider King นะ เป็นแมงมุม มุ้งมิง โอ้ย อยู่ก็โดนโดด กระเด้งกระดอนกระดก
เย็นนะ
กูตีมันไม่โดนเลย ฮัลโหล ตายสิอีหนู โอ้ย โอ้ย ทำไมกูโดดเอา โดดเอาอะ
เนี่ยนะ
มึงติดมุมแล้ว มึงติดมุมแล้ว มันไม่มีเกาะไง มันเลยฆ่าง่าย มึงติดมุมแล้วอีหนู ติดมุมแล้ว มึงติดมุมแล้ว ติดมุมเอื้อเฮีย แม่งทีเดียวกูจอดเลย
ใจเย็น
เย็นเหรอ เย็นไม่ค่อยไหวอะ นี่แน่ นี่แน่ พี่ถ้าพี่ฆ่าบอสเนี่ยได้ไหม
ได้ครับแล้วแต่
โอเค ข้าพเจ้าอยากมีชื่อเสียงบ้าง เอ้ย ลืมไปเราต้องซ่อนหน้าตัวเอง <laughs> ใส่หน้ากาก ตาย ตาย ติดมุม ติดมุม โอ้ย ถ้าไม่แหลกนะ ถ้าไม่แหลกนะ ถ้าไม่แหลก เออ แม่งโดดอัด
ตายเลือดยังไม่กระปิบนิดจิตเลยเจอ
อะไรอยู่ก็มาต่อยเรา
เอากัน
เลือดเหลือเท่าไหร่แล้ววะ พันสาม โอ้โหอยู่ก็โยน โยน โอ้ โยนกูจากระยะไกลได้อย่างไร ไม่เอา ฮัลโหล แอบในน้ำแม่งเลย อืม
พรุ่งนี้พี่ตามมาไหม
พรุ่งนี้น่าจะมา นี่ นี่เป็นการคิวบอสที่เทพที่สุดที่เคยทำมา
พรุ่งนี้มากี่โมง
พรุ่งนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะบายบาย <laughs> กูอยู่ กูอยู่ในน้ำโว้ย แต่ภาพที่น้องเห็นก็คือ
เล่นไหมครับนะครับ
น่าจะเล่นต่อ เฮ้ย เจ็ดร้อยแล้ว ถ้าเหลือร้อยหนึ่ง
แล้วนะไม่ต้องรอเล่น
โอ้เด็ดจมน้ำ
ยี่ห้าเล่นละห้าร้อย
โอ้ยเหี้ย
เพราะตอนนี้กากที่สุดในเซิร์ฟก็ว่าได้
โอ้ย อย่าทำ
ชื่อบอสเหรอครับ
เอ้ย เอ้ย ทำอะไร ทำอะไร ติดน้ำ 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 <laughs> เกรียนมอสแม่งเลย เฮ้ย พี่ว่าพี่คนเดียวไหววะ โอ้ย
ไหวไหวแล้วแหละ
ติดน้ำ ติดน้ำ ติดน้ำไปดิมึง ติดน้ำ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ตาจัดเลยนะ
โอ้ โอ้ย โอ้ย กูจะโดนบอสฆ่าตายเอา เฮ้ย
ไปสองแล้วไปสองแล้วไปไปสอง
โอ้ยสี่สิบแล้วสี่สิบแล้วตายดิครับ พี่ขอพี่ขอ
ขอ
เย้กูฆ่ามันได้เอ้ยพี่ได้
ผมว่าเจ็ดทอง
โอเคเอามาให้อะไรเอาหมดโอเค จะมีบอสตัวที่สามไหม
มีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยว โอเคไปฆ่าบอส เอ่อ ตัวต่อไปกันเลย เป็นบอสซอมบี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ถ้ายากนะมันยากนะครับเรื่องห้า
เจ็ดอันได้ดาบซอมบี้บวกสี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่
ไม่ใช่
ใช่ทำไมจะไม่ใช่โอ้โอ้โอ้ทำไมจะไม่ใช่แม่งวิ่งมาอย่างไวเลย อย่าตีกูอีหนู มันผลักได้หมดทุกตัวเลยหรือไง
ไม่ไหวครับกับ
เหรอ ไม่ไหวเหรอ ไม่ไหวก็ตีรอ
ใครที่อยากมาเล่นใช่ไหมใครที่อยากมาตีบอสนะครับ กันเป็นทีมได้นะ
ไม่ไหวก็ไม่ไหววะ
ไปบ้านก่อนนะครับ ไม่ไหว
กลับบ้านครับ
คุณต้าครับ
ฮะ
ต้าเอากล่องเพชรไปขายนะครับไม่อยากมีตังค์นะ
โอเคครับ
เก็บไปขายเลยครับ
ครับ ถ้าโอเคครับถ้าสำหรับใครที่อืมอยากจะแวะเวียนมา มาเยี่ยมเรานะฮะตามพิกัดนี้เลย เอ็ก วาย แซด มากันได้ฮะ ก็สำหรับเอ่อพูดเหมือนพูดใหม่เลย <laughs> พูดใหม่ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบเอ่อก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะโอเคเราต้องเปิดเผยหน้าจริงต่อประชาชนนะจ๊ะ ก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะไปละจ้า แหมมายืนอัดกูอีก